สวัสดีครับผมเชิดพงษ์แก้วเอ้ยนะครับ ผู้ประสานงานประชาคมงดเหล้าจังหวัดแพร่ครับ ก็ ที่ผ่านมาครับจังหวัดแพร่ ทำงานขับเคลื่อนเรื่องการรณรงค์ปลอดเหล้าเบียร์ในงานบุญประเพณีนะครับก็ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเราใช้ น้องๆเยาวชนเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับในการรณรงค์กับทางผู้ใหญ่ นะครับว่ามีภาพของเยาวชนในการที่จะ ออกมาขับเคลื่อนผ่านรูปแบบของการ ใช้สื่อละครนะครับใช้สื่อละครรณรงค์ แล้วก็รวมถึงการ รณรงค์ในรูปแบบต่างๆนะครับในการจัดงาน ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความสนใจแล้วก็เกิดน้องๆเยาวชนเกิดน้องๆเครือข่ายเยาวชนเกิดขึ้นนะฮะในจังหวัดแพร่อยู่ สองสาม กลุ่มที่ทำงานเรื่องนี้ นะฮะซึ่ง เป็นที่รับรู้แล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของบุญประเพณีไม่ว่าจะเป็นงานฤดูหนาว งานกาชาดงานสงกรานต์นะฮะงานลอยกระทงซึ่งก็ทำมาสองปีแล้วนะก็จะมีภาพว่าจะต้องมีในส่วนของเยาวชนมารณรงค์ในเรื่องนี้ซึ่ง ก็ได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการนะครับที่รับผิดชอบของงานนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตอนนี้ก็เป็นวัฒนธรรมใหม่ของจังหวัดแพร่ไปแล้วนะครับ ที่จะพอมีงานบุญประเพณีเหล่านี้ก็จะต้องปลอดเหล้าอย่างเงี้ยนะฮะ ในส่วนของ ในการมางานนี้สิ่งน่าสนใจคือ ในการที่คิดว่าจะนำเยาวชนที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องงานศพปลอดเหล้าได้ยังไง ต่อไปซึ่งปกติ ภาคที่ดูแลเรื่องของงานศพปลอดเหล้าก็จะเป็นในส่วนของ ประชาคมในท้องที่ซึ่งเยาวชนยังมีบทบาทน้อยมากในเรื่องของการ จัดงานเรื่องงานศพปลอดเหล้านะครับซึ่ง เชื่อว่ากลับไปก็จะได้คุยกับน้องๆเยาวชนว่าจะมีแนวทางยังไงบ้างในเรื่องของการที่จะรณรงค์เรื่องงานศพปลอดเหล้าอย่างเงี้ยครับ